สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ ช่วงนี้คุณรตียังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมาใน อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง เกษียณสำราญ English with Love พวกเราอยู่ที่มัมติ๊กแคมป์หรือที่บ้านแม่ติ๊ก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามค่ะ มีกิจกรรมทำร่วมกันกับเพื่อนในกลุ่ม English with Love หรือกลุ่มเพื่อนที่เคยเรียน วิทยาลัยครูมหาสารคามวิชาเอกภาษาอังกฤษด้วยกัน เรานอนค้างหนึ่งคืน มีการจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันในตอนค่ำในตอนกลางคืนด้วย พอตื่นเช้ามาเรามีกิจกรรมร่วมกันอีกนะคะ หลังจากเสร็จกิจกรรมในตอนเช้าของวันถัดมาแล้ว พวกเราก็ยังไปต่อค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถออกจากมัมติ๊กแคมป์หรือขับรถออกจากบ้านแม่ติ๊กนะคะ มีเพื่อนในรถหนึ่งคันที่เดินทางกลับบ้านไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่อีกคณะหนึ่งนะคะยังไม่กลับค่ะ ขับรถตามกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่พระธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เพื่อไปสักการะไหว้พระขอพร แล้วก็ห่มผ้าพระธาตุนาดูน เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างตามพวกเราไปเลยค่ะ ตอนนี้ในกลุ่มเพื่อนของพวกเรารถยนต์ทั้งหมด สี่ คันก็ขับตามกันไปเรื่อยๆค่ะ จากมัมติ๊กแคมป์หรือจากบ้านแม่ติ๊ก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ไปที่พระธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามเช่นเดียวกัน ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีไม่เกินนี้นะคะ ซึ่งระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก กิโลเมตร หลังจากที่พวกเราขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็มองเห็นพระธาตุนาดูนตั้งเป็นสง่างามอยู่ทางด้านหน้าเรา ต่อจากนั้นพวกเราก็ขับไปเรื่อยๆหาที่จอดรถกันนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปค่ะว่าหลังจากที่พวกเราจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อย พวกเราจะทำยังไงต่อไป ไปที่ไหนกันต่อตามไปค่ะ ในฝั่งที่พวกเราจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปในบริเวณวัดพระธาตุนาดูนนะคะ ซึ่งทางเข้าไปยังพระธาตุนาดูนเนี่ยจะมีสี่ทิศด้วยกันนะคะ แต่วันนี้เราเข้าทางด้านทิศนี้ดูค่ะ มีอุโมงค์ที่เป็นสัญลักษณ์ ต่างๆนะคะ เป็นคติเตือนใจหรือเป็นเกร็ดความรู้ให้พุทธศาสนิกชนหรือผู้ที่มาสักการะพระธาตุนาดูนเนี่ยได้ชื่นชมกันหรือก็ได้ดูได้ชมเป็นคติเตือนใจได้ด้วยนะคะ พวกเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมไปถ่ายรูปไปอ่านไปตรงไหนมีเขียนมีให้อ่านพวกเราก็อ่านไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเดินทะลุซุ้มนี้ออกไปก็จะมองเห็นองค์พระธาตุตั้งตระหง่านอย่างสวยงามอยู่ด้านหน้าเรานะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเห็นเต็นท์เล็กๆตั้งอยู่ แล้วก็มีผ้าสีเหลืองวางอยู่ที่โต๊ะ นั่นก็คือผ้าห่มพระธาตุนะคะ ซึ่งมีการเตรียมไว้ให้ผู้ที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุนาดูน หรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สามารถเขียนชื่อหรือสลักชื่อตัวเองและครอบครัวลงไป เพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อท่านได้นำผ้านี้ขึ้นห่มพระธาตุนะคะ หลังจากที่สลักชื่อหรือเขียนชื่อลงในผ้าห่มพระธาตุเสร็จแล้ว พวกเราก็เดินเข้าไปใกล้ๆบริเวณพระธาตุนะคะ เพื่อเตรียมตัวสักการะพระบรมสารีริกธาตุ วันนี้พวกเราโชคดีค่ะ มีเจ้าภาพที่มาถวายผ้าห่มพระธาตุนะคะ พวกเราก็ถือโอกาสร่วมทำบุญในตรงนี้ด้วย ได้ ห่มผ้าพระธาตุด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโชคดี แล้วก็มีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของพวกเรา หลังจากที่สักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ห่มผ้าพระธาตุแล้ว พวกเราก็ยืนถ่ายรูปกันแล้วก็อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน คุณรตีก็ถือโอกาสนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และเจ้าภาพที่มาถวายผ้าห่มพระธาตุในวันนี้ร่วมกันนะคะ หลังจากนั้นก็พาเดินมาฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เชิญชวนให้ลอยเทียนนะคะ แล้วก็ใส่บาตรหรือว่า ก่อพระทรายนี่ค่ะ ตามพระประจำวันเกิดสีพระประจำวันเกิดก็จะทำไว้ชัดเจนนะคะ เริ่มจากสีม่วง สีฟ้า สีส้ม สีเขียว สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีแดงนี่ค่ะ ประจำวันเกิดต่างๆ นับตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันเสาร์นะคะ และคุณรตีก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาธุค่ะหลังจากที่พวกเราสักการะขอพรพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ในองค์พระธาตุนาดูนแล้วก็ร่วมกันห่มผ้าพระธาตุนาดูนเป็นที่เสร็จสิ้นแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อค่ะ ยังไม่ได้แยกย้ายกันนะคะ ตอนนี้เป้าหมายของพวกเราอยู่ที่บ้านโกธา ตำบลพระธาตุ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้พวกเราเดินทางมาถึงบ้านแม่สมควรและพ่ออินที่บ้านโกธาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแม่สมควรก็คือเพื่อนพวกเราที่เคยเรียนวิชาเอกภาษาอังกฤษด้วยกันนี่แหละค่ะ เป็นสมาชิกของกลุ่มเพื่อน English with Love ส่วนพ่ออินก็เป็นลูกเขยของกลุ่ม English with Love ค่ะ ดูนะคะ พอพวกเรามาถึงเนี่ยต้องตะลึงเลย แม่สมควรกับพ่ออินเนี่ยเขาเตรียมไว้อย่างจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ จัดสถานที่อาหารและเครื่องดื่ม พร้อมเครื่องเสียงสำหรับร้องคาราโอเกะในกลุ่มของพวกเราในวันนี้นะคะ ดูอาหารต่างๆจัดเตรียมไว้เยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งตำถั่วขนมจีน อ่อมปูนา หมกหน่อไม้ หมกเขียด อะไรประมาณนี้จัดไว้เยอะมากเลยนะคะ รวมทั้งขนมจีนและน้ำยาขนมจีนแบบอีสานอีสานนะคะ น้ำยาปลาร้า อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนปลาก็คือพ่ออินจับมาสดๆเลยค่ะ จากบ่อที่อยู่ข้างบ้านนี้เองโอ้ยแล้วพวกเราก็สนุกสนานค่ะ อร่อยอร่อยในอาหารแล้วก็คุยกันต่อค่ะ มีการร้องเพลงร้องคาราโอเกะกันต่อ จนกระทั่งบ่ายคล้อยค่ะ ก็ทยอยแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ นับได้ว่าการมาพบปะสังสรรค์กันของพวกเราในกลุ่มเพื่อน English with Love หรือกลุ่มเพื่อนที่เคยเรียนวิชาเอกภาษาอังกฤษด้วยกันที่วิทยาลัยครูมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามเมื่อสมัย สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะในคราวนี้พวกเราทุกคนมีความสุขสนุกสนานเต็มที่เลยนะคะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยเสียงคุยกันอย่างสนุกสนานทำอาหารให้กันรับประทานอย่างอร็ดอร่อยใครอยากร้องเพลงร้องใครอยากเต้นรำเต้นใครอยากกินใครอยากดื่มทำได้ตามอัธยาศัยเลยนับตั้งแต่วันแรกที่พวกเรามาเจอกันที่มัมติ๊กแคมป์นอนค้างคืนร่วมกันที่มัมติ๊กแคมป์ตื่นเช้ามาก็ทำบุญใส่บาตรพระแล้วก็ร่วมกันอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้เพื่อนในกลุ่มของพวกเรานะคะทุกคนมีความสุขสนุกสนานมากค่ะแล้วก็พากันมาไหว้พระขอพรมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่องค์พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามและจบการพบปะสังสรรค์กันในคราวนี้ด้วยอาหารเที่ยงที่แสนจะอร็ดอร่อยที่บ้านแม่สมควรและพ่ออินบ้านโกธาอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ สำหรับคราวหน้าพวกเรานัดกันแล้วนะคะว่าจะพบปะสังสรรค์กันวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมความสุขและสนุกสนานของพวกเราในกลุ่มเพื่อน English with Love นะคะ พวกเราในกลุ่มเพื่อน English with Love ทุกคนก็ขอขอบคุณเจ้าภาพเจ้าของสถานที่ เริ่มจากแม่ติ๊กและพ่อหมูเจ้าของมัมติ๊กแคมป์ที่อนุเคราะห์สถานที่และที่หลับที่นอน ให้พวกเราได้พบปะสังสรรค์กัน พร้อมอาหารที่แสนจะอร็ดอร่อย ตื่นเช้ามาก็ได้นิมนต์พระมาให้พวกเราได้ใส่บาตรทำบุญกันนะคะ และเจ้าภาพที่สองก็คือแม่สมควรและพ่ออิน ที่อนุเคราะห์สถานที่ให้พวกเราได้มาร้องเพลง แล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงอันแสนจะอร่อยเช่นเดียวกันนะคะ คุณรตีก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัย สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงอายุยืนยาว สำหรับในกลุ่มเพื่อน English with Love อย่าลืมนะคะ เราจะพบกันอีกครั้งวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอด เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ